ผ่านเรื่อง ปอมปอมรักษาสัตว์ วันหนึ่ง ขณะปอมปอมเดินเล่นอยู่ในป่า ก็มีเสียงร้องดังขึ้น ใครก็ได้ช่วยที เหรอ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ใครมาร้องอยู่แถวนี้น่ะ ปอมปอมเดินตามเสียงนั้นไป จนพบผีเสื้อแสนสวยที่บาดเจ็บอยู่ โอ้ย เป็นอะไรไปล่ะผีเสื้อน้อย ปอมปอมถาม ฉันหลงเข้าไปในดงหนาม ปีกบางของฉันก็เลยถูกหนามแหลมเกี่ยวจนแสบไปหมด ฉันคงบินต่อไม่ไหวแล้วล่ะ ผีเสื้อน้อยพูดจบก็ร่วงลงสู่พื้น พิวตุ๊บโอ้ย อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันพอจะช่วยได้นะ ปอมปอมจับมันขึ้นมองดู จริงหรือ เธอช่วยฉันได้จริงๆหรือ จริงสิ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปรักษาที่บ้านนะ ปอมปอมพูด เมื่อมาถึงบ้านเขาก็รีบวางผีเสื้อน้อยไว้บนโต๊ะ แล้วเข้าไปในห้องทำงาน ในห้องนั้นมีสมุนไพรต่างๆมากมายที่ปอมปอมเก็บมาจากป่า เขาเลือกสมุนไพรสองถึงสามอย่างมาตำรวมกัน อ้อ สมุนไพรนี่จะรักษาบาดแผลของเธอให้หายดี อยู่นิ่งๆสักสองสามวันนะ แผลจะหายสนิท และเธอก็บินไปไหนมาไหนได้เหมือนเดิมแล้ว ปอมปอมพูดพลางทายาที่แผลของผีเสื้อ ขอบคุณมากนะปอมปอม ถ้าไม่ได้เธอฉันต้องแย่แน่ๆเลย ผีเสื้อน้อยรู้สึกค่อยยังชั่วขึ้น มันขอบคุณเขาอีกครั้ง แล้วก็ค่อยเดินช้าๆ โดยมีไม้เท้าอันเล็กๆที่ปอมปอมทำให้ ช่วยพยุงให้เดินสะดวกขึ้น ระหว่างทาง มันพบกับหมูป่าตัวหนึ่ง ที่จมูกมีหนามเล็กๆปักอยู่เต็มไปหมด หมูป่าเล่าให้ฟังว่า ฉันกำลังเดินหาอาหารอยู่ดีๆนะ อยู่ๆก็มีตัวอะไรไม่รู้วิ่งมาชนฉันแล้วก็หายไปนะ อ้าวสงสารจังเลย ฉันก็ตัวเล็กนิดเดียวคงช่วยดึงให้ไม่ไหวแล้ว อ้าว ฉันนึกออกแล้ว ไปหาปอมปอมสิ เขาเก่งมากเลย เขาต้องช่วยเธอได้แน่ๆ จริงเหรอ ดีจังเลยอ่ะ ขอบใจนะผีเสื้อน้อย ฉันจะไปหาปอมปอมเดี๋ยวนี้แหละ เมื่อหมูป่าไปถึงบ้านปอมปอม เขาบอกให้มันรอแล้วก็เข้าไปเตรียมยาสมุนไพร เอ้ย เดี๋ยวฉันจะดึงขนเม่นให้นะ ไม่เจ็บหรอก ปอมปอมพูดพลางใช้คีมเล็กๆ ค่อยๆดึงขนของ ขนแหลมๆจากจมูกของเจ้าหมูป่า เสร็จแล้วก็ทายาสมุนไพรที่แผล เอ้า ทายาทุกวันวันละสองครั้ง ไม่นานจมูกก็จะหายดีนะ ปอมปอมส่งยาให้เจ้าหมูป่า มันขอบคุณปอมปอม และเดินกลับเข้าป่าอย่างมีความสุข ขอบคุณมากนะ ปอมปอม ระหว่างทาง หมูป่าพบกิ้งกือตัวหนึ่งสีหน้าซีดเซียวจึงร้องทัก เป็นอะไรไปกิ้งกือ ทำไมหน้าซีดอย่างนี้ล่ะ ฉันเดินไปเหยียบพุ่มหมามุยมา ปวดแสบปวดร้อน จนเดินไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย ไปหาปอมปอมสิ เขาต้องช่วยได้แน่ ฉันก็เพิ่งไปให้เขารักษามาเหมือนกันนะ หมูป่าแนะนำ เจ้ากิ้งกือก็รีบคลานไปหาปอมปอมด้วยขาที่แสบๆคันๆ อ้าว กิ้งกือ มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า เออคือว่าฉันเดินเข้าไปดงหมามุ้ยอะขาเลยปวดแสบปวดร้อนไปหมด เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมปอมปอม โอ้ เรื่องแค่นี้เองเหรอ สบายมาก รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันไปเอายาก่อน พูดจบปอมปอมก็เดินเข้าไปห้องหยิบสมุนไพรสองสามอย่างมาตำจนละเอียด น้ำผึ้งหยดลงไปสามหยด แล้วนำมาทาให้กิ้งกือผู้น่าสงสาร ไม่นานกิ้งกือก็หายคัน มันขอบคุณปอมปอมซ้ำแล้วซ้ำอีก ก่อนเดินเข้าป่าอย่างร่าเริงด้วยขาเล็กๆของมัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อสัตว์ตัวใดไม่สบาย พวกมันจะไปหาปอมปอมที่บ้าน ไม่ว่าอาการจะหนักแค่ไหน ปอมปอมก็รักษาได้ เขาจึงเป็นที่รักใคร่ของสัตว์ทุกตัวในป่า จบบริบูรณ์